ปรับหมายกำหนดการเพื่อให้มีความเหมาะสม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันศุกร์ที่ 29 ตุลาคม เวลา 16.00 น.ขบวนรถยนต์ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แต่งกายเต็มยศ สายสะพายมหาจักรีผู้เข้าเฝ้าเต็มยศสายสะพายสูงสุด วันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม เวลา 16.00 น.รถยนต์ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม แต่งกายเต็มยศสายสะพายจุลจอมเกล้าผู้เข้าเฝ้าเต็มยศสายสะพายจุลจอมเกล้าหรือมงกุฎไทย วันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม เวลา 16.00 น.รถยนต์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทอดถวายที่วัดสมนัสวิหาร วัดสุทัศน์เทพวนาราม แต่งกายเต็มยศสายสะพายช้างเผือกผู้เข้าเฝ้าเต็มยศสายสะพายช้างเผือก และวันจันทร์ที่ 1
เพื่อปวงชน
พฤศจิกายน เวลา 16.00 น.ขบวนรถยนต์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทอดถวายที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์แต่งกายเต็มยศสายสะพายมหาจักรี ผู้เข้าเฝ้าเต็มยศสายสะพายสูงสุด ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านร่วมรับเสด็จโดยพร้อมเพรียง และปฏิบัติตามมาตรการรักษา ความสะอาดและปลอดภัยของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
ดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระภูวนัยถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระ ว่าในถวายใจ
ทวยเทพไทยประทานองค์ลงสู่ลา เป็นปิ่นปกไพรฟ้าประชาสยาม คือมิ่งขวัญจักรีวงศ์คู่องค์ราม เจิมพระนามสมเด็จสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ ทรงงามพักผ่องเพ็ญเด่นดารา ประกายดาวดังดวงเนตรเปี่ยมเมตตา ปวงประชาล้วนจงรักเทิดภักดี พระปรีชาองค์อาชาตินักรบ ราชน้อมนบเทิดองค์พระทรงศรี พระคู่ขวัญคู่บุญญาคู่บารมี พระบรมราชินีศรีชาติไทย พระดังเพชรเลอค่ามาจากสวง มาสู่ปวงถ้วยราชเป็นวาสนา ขอพระเกียรติกระก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจราชาคู่บารมี พระปรีชาองค์อาชาตินักรบ ราชน้อมนบเทิดองค์พระทรงศรี พระคู่ขวัญคู่บุญญาคู่บารมี พระบรมราชินีศรีชาติไทย พระดังเพชรเลอค่ามาจากสวง มาสู่ปวงถ้วยราชเป็นวาสนา ขอพระเกียรติกระก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจราชาคู่บารมี ขอพระเกียรติกระก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจ จอมราชา ผู้ธานี ขอพระเกียรติเกริกก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจ จอมราชา ผู้ธานี